สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆที่คิดถึงทุกๆท่าน ทั้งที่รู้จักและก็ไม่รู้จักนะ คนซ่อมรถปลูกผักนะ วันนี้จะมาควบแน่นมะนาวทูลเกล้านะไร้เมล็ดนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยตอนแรกไม่ได้อัดคลิปไว้ ไม่คิดว่าจะจะลงคลิปไงกะว่าทำไว้แล้วถ้ามันมีรากแล้วค่อยค่อยอัดคลิปพอมาคิดอีกทีก็คิดว่าอัดไว้เลยดีกว่า อัดคลิปไว้แล้วก็มาลุ้นกันนะว่าเขาจะออกรากไหม วิธีการก็คือเอาดินเก่านะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะเพื่อนๆมันผสมน้ำให้ชื้นๆ แล้วก็อัดให้แน่นเลย อัดลงไปในในกระกระปุกน้ำดื่มนะที่เรากินแล้วนะประมาณนี้นะไม่ต้องเต็มนะเหลือไว้นิดหน่อยนึงแล้วก็เอาไม้เนี่ยกดให้เป็นรูตรงกลาง แล้วก็หาทรายมาหยอดทรายผสมน้ำแล้วก็หยอดลงไปเลยนะเพื่อนๆที่ต้องใช้ทรายก็เพราะว่า ถ้าเราให้อาหารต้นไม้เนี่ยเขาก็พยายามจะไม่ทำอะไรเลยเขาก็จะไม่หาอาหาร เห็นอาจารย์หลายๆท่านเขาบอกว่าทรายมันไม่มีอาหาร ถ้าพืชเนี่ยเขาจะไม่อยากตายเขาอยากจะช่วยเหลือตัวเองให้มีชีวิตรอดเขาพยายามออกรากมาเพื่อหาอาหาร ช่วงนั้นแหละถ้าเขาออกรากก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วเราคอยมาลุ้นกันนะ ว่าเขาจะออกรากไหมวันนี้ก็วันที่เก้าอาทิตย์ที่เก้าเดือนสี่นะพศหกหกนะครับเวลาก็แปดโมงกว่าแล้วแปดโมงสิบห้านาทีเรามาคอยลุ้นกันนะครับว่ามันจะออกหรือเปล่าทูลเกล้านะครับมะนาวทูลเกล้าไร้เมล็ดปลูกไว้อยู่ต้นหนึ่งเขาก็ออกลูกออกอะไรก็ดีพอสมควรนะแต่เราอยากขยายเขาออกมาเผื่อไปแจกเพื่อนๆกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ